parameter ของ method นะก็คือตัวแปรที่ผู้เขียน method เนี่ยนะครับออกแบบไว้ให้รับ ข้อมูลที่ผู้เรียก method ส่งมา ในบางครั้งเนี่ยนะครับตัว method เนี่ย อาจจะทำงานได้กับ เฉพาะบางค่า ของข้อมูลที่รับเข้ามา นั่นเป็นเพราะว่าผู้เขียน method ออกแบบไว้เช่นนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ หาก ข้อมูลเนี่ยนะครับที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่อยู่ในขอบเขต ที่เราตั้งใจว่าจะจะรับมาทำงานเนี่ยนะครับการทำงานก็อาจจะไม่ถูกต้อง หรือบางครั้งก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยนะฮะถ้าเกิดข้อมูลมันรับเข้ามาผิด จึงเป็นหน้าที่นะครับของผู้เขียน method ที่ควรจะทดสอบ นะครับว่า parameter ที่รับมาเนี่ย มีค่าที่ถูกต้องตามข้อกำหนดหรือไม่ ก่อนที่จะเริ่มทำงาน ตัวอย่างเช่น method int to text นะครับ method นี้เราเคยเขียนมากันในตัวเลยเขียนกันมาในตัวอย่างนะครับ method นี้รับจำนวนเต็ม i นะโดยที่เขียนมาเนี่ยนะครับ การทำงานของ method เนี่ยรองรับได้แค่ i ที่เป็นจำนวนไม่ติดลบนะครับแล้วก็มีค่าน้อยกว่าสิบล้านนะครับคือเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับอยู่นอกช่วงนี้เนี่ยตัว method ที่เขียนไปเนี่ยนะครับทำงาน แล้วจะได้ผลที่ผิดพลาด นะอันนี้เป็นเพราะ เราในฐานะนักเขียนโปรแกรมนะครับยังใช้ความพยายามความพยายามไม่พอนะครับนะความจริงแก้ไขได้นะครับ นะแต่เนื่องจากต้องการให้โปรแกรมสั้นๆก็เลยเขียนแค่นั้นเอง อันนี้เป็นอันนี้อันนี้ก็จะมีจะมีสาเหตุจากการที่ความสามารถของ method ยังไม่พอ หรือ method นี้ method นี้คือ month name นะครับ month name เนี่ยนะครับ ทำหน้าที่รับหมายเลขเดือน เป็น int สิ่งที่คืนไปเป็น string ที่บอกชื่อเดือน นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็ชัดเจนครับว่า จำนวนเต็มที่รับเข้ามาเนี่ยนะครับจะมีค่าได้แค่สิบสองค่าเท่านั้นเองครับ นะคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบสอง เพราะถ้ารับนอกจากนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีความหมาย นะเพราะเรามีเลขเดือนแค่สิบสองเดือนเท่านั้น ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยนะครับ ผู้เขียน method ควรตรวจสอบ นะว่า parameter ที่ได้รับเนี่ยนะครับตรงตามข้อกำหนดหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ตรง ก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าผู้เรียก method เราเนี่ยส่งค่าผิดมานะส่งค่าผิดมา เพราะลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรารู้แล้วนะครับว่า parameter มีข้อมีค่าซึ่งไม่ตรงข้อกำหนด เราจะเงียบๆเปล่าครับ ข้อหนึ่งอาจจะคืนอะไรมั่วๆไปเลยฮะไม่ถูกแน่ๆนะครับ นะ หรือพยายามทำก็มันทำไม่ได้ในบางครั้งอย่างเช่นเลขเดือนอย่างเงี้ย การตัดสินใจตรงนี้จะทำอย่างไรถ้าเรารู้ว่า ข้อข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมันผิด ปฏิกิริยาที่ เราจะทำได้อันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ แจ้งให้ผู้เรียก method ทราบ นะครับแจ้งสถานะอะไรบางอย่างให้ผู้เรียก method ทราบ นะครับ ซึ่งเขาก็มีทางเลือกอยู่สอง สองกรณีก็คือหนึ่ง นะถ้าเกิด ถ้าเราแจ้งแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเขาสนใจจะจัดการกับความผิดพลาดของเขาเองนะครับก็แล้วไป แต่ถ้าเขาไม่สนใจจะจัดการกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะฮะ ระบบก็จะหยุดทำงาน วิธีการแจ้ง เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับ ในระบบ Java เนี่ยสามารถกระทำได้นะเขาเรียกว่าการโยนสิ่งผิดปกติ นะครับจะมีการสร้างอะไรบางอย่างที่เรียกว่าสิ่งผิดปกตินะครับแล้วโยนกลับไป นะเดี๋ยวจะมีคำสั่งนะครับพอโยนปั๊บเนี่ยนะครับ ผู้เรียกนะ ก็อย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยนะครับถ้าเขาระแวงว่าเออเฮ้ยเขาอาจจะผิดนะเพราะฉะนั้นเขาจะจัดการแต่ถ้าเขาไม่เขียนโปรแกรมให้จัดการนะครับระบบก็จะหยุด เรื่องนี้เป็นเรื่องดี เพราะถ้าระบบหยุดเนี่ยนะครับ จะได้ทราบครับ นะจะได้ทราบว่ามันเกิดสิ่งผิดปกติ นะครับซึ่งผิดปกติเหล่านี้เนี่ย มักจะสะท้อนถึงการที่โปรแกรมเนี่ยนะครับมีปัญหา โปรแกรมมีปัญหานะครับเราควรจะรีบๆรู้นะครับระหว่างการพัฒนาโปรแกรมระหว่างการทดสอบโปรแกรม นะครับ แล้วเราก็หวังว่าพอเราพอเราได้ทดสอบโปรแกรมอย่างแน่นอนแล้วก็แน่ใจแล้วเนี่ยนะครับ เราจึงจะนำโปรแกรมนั้นไปใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีอะไรผิดนะครับไม่ควรไม่ควรจะเงียบเงียบงุบงิบเอาไว้ นะปล่อยเลยตามเลยอันนี้ไม่ถูก นะครับควรจะรีบๆแจ้งให้ระบบทราบไปเลยนะว่ามันผิด นักเขียนโปรแกรมจะได้ทราบแล้วก็แก้ไข คราวนี้วิธีโยนสิ่งผิดปกติทำยังไงนะครับ อันนี้ตัวอย่างเช่น อันนี้โปรแกรม month name นะครับ เราก็รับ m มาใช่ไหมฮะก็ง่ายๆตรวจสอบครับถ้า m น้อยกว่าหนึ่งหรือ m มากกว่าสิบสองอย่างนี้คืออยู่นอกช่วง จำนวน หมายเลข เอ่ออยู่นอกช่วงหมายเลขที่เลขเดือนจะเป็นนะครับเราก็ใช้คำสั่งนี้ครับ Throw นะ throw ก็แปลว่าโยน นะครับ แล้วก็ new ก็คือการสร้างนะสร้างสิ่งผิดปกติที่ชื่อนี้ ชื่อนี้นะครับ illegal argument exception นะ exception เนี่ยก็มักจะแปลว่าสิ่งผิดปกตินะครับนะ argument ก็คือไอ้เจ้า parameter นั่นเองนะครับ illegal ก็คือผิดกฎ นะครับก็คือสิ่งปกติที่สะท้อนให้เห็นว่า argument นั้นผิดกฎ นะอันนี้เป็นชื่อ แล้วก็ส่งอะไรบางอย่างไปให้เขาด้วยนะครับ สิ่งผิดปกติตรงนี้นะครับ ระบบจะได้ทราบนะครับ และเวลาแสดงออกทางจอภาพเนี่ยนะครับ จะได้รู้ว่าเออมันผิด เพราะไอ้นี่ นะผิดแบบนี้แล้วเพราะอะไรนะครับ นี่ก็บอกไป m เท่ากับอะไร เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติเนี่ยนะครับ เราจะได้ นำเสนอกันในรายละเอียดนะครับ ในบทสุดท้ายนะครับ บทที่สิบ นะแต่ช่วงนี้เนี่ย ขอให้เรามีนิสัยที่จะ ตรวจสอบ parameter ที่ได้รับ นะครับ ถ้าผิดเราควรจะโยนสิ่งผิดปกติ นะในรูปแบบเช่นนี้ นะครับ ซึ่งมักจะใช้แบบนี้นะครับสำหรับกรณีกำหนดว่า argument หรือ parameter ที่เราได้รับเนี่ยมันผิดกฎ นะส่วนตรงนี้ก็พยายามส่งอะไรบางอย่างเพื่อไปบอกเขาหรอกครับว่าค่าที่ผิดเนี่ยคืออะไร นะก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับผู้หาจุดบกพร่อง ตอนนี้โยนสิ่งผิดปกติแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ความจริงเราเคยเห็นมากันบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ อธิบายกันในรายละเอียดนะ ก็จะมานำเสนอตรงนี้ครับนะครับ ว่าโยนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ แต่วิธีจัดการกับมันนะครับ และสิ่งผิดปกติแบบอื่นๆ หลายๆแบบเนี่ยนะครับ จะขอค้างไว้ก่อนตอนนี้นะครับ ค่อยรอไปที่บทที่สิบนะ แต่ช่วงนี้เนี่ยเราต้องการให้รู้จักการโยนนะครับ แล้วก็การตีความ อ่าก็มาดูตัวอย่างกันครับ ในกรณี ในกรณีเราแสดง method month name นะครับที่รับตัวแปร m นี่มานะครับ เข้ามาถึงปั๊บก็ใช้ switch case นะครับในการ แยกแตกกรณีเป็น สิบสอง กรณีไปนะครับ แต่ละกรณีก็ใส่ชื่อของเดือนให้ตรงตาม หมายเลขนะครับ แล้วก็เบรกหลุดออกมาจาก switch case เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ return กลับให้ผู้ใช้ นะอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็เขียน public static void main ไว้นะครับ แล้วก็ ลองเรียก month name สี่ดูนะครับ ซึ่งก็น่าจะแสดงเมษา นะ ลอง รันดูนะครับ ก็ได้เมษา นะครับถ้าเกิดเราใส่นะสิบ สิบเก้าไปอย่างเงี้ยนะครับนะใส่สิบเก้าไปนะ อ่ารหัสที่เขียนนะครับ ก็เงียบๆนะคือจะคืนมาเป็น string ว่างๆนะครับเพราะเริ่มต้นเราใส่ string ว่างเข้าไปใน name นะพอทำมาแล้วเนี่ยปุ๊บแล้ว return กลับไป นะก็จะก็จะ พิมพ์ว่างๆออกมานะครับ บางคนบอกเอ้ยไม่ดีนะครับนะถ้าทำไมเราไม่ใส่อย่างนี้นะฮะอยู่ใน default นะครับอยู่ที่ default case นะครับ ว่าถ้าเป็น default เนี่ยใส่ name บอกว่านะครับชื่อผิด นะจะเขียนอย่างนี้ เขียนอย่างนี้ดีไหม นะครับ โอเค ถ้าเขียนอย่างนี้นะครับ กรณีนี้เราสั่งกด เอฟ ห้า นะครับ เขาก็จะแสดงคำว่าชื่อผิดออกมานะครับนะซึ่งก็โอเคนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ แต่ถ้าผู้เรียก month name เนี่ยนะครับ ไม่ได้เอาผลที่ได้เนี่ยนะครับ ไปเก็บไปไปแสดงอะครับ ไม่ได้เอาผลที่ได้มาแสดงจอภาพอย่างโปรแกรมนี้นะครับ แต่นำผลที่ได้ไปเก็บไว้ในฐานข้อมูล นะเก็บเสร็จแล้วก็ไปประมวลผลอย่างอื่นต่อ นะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะหรือนำผลที่ได้ไปแสดงออกทางรายงานอย่างเงี้ยนะครับนะ คือมันไม่ค่อยถูกอะครับ เพราะว่า ข้อมูลที่ผิดเนี่ยนะก็จะถูกเก็บเอาไว้ในฐานข้อมูล หรือถูกพิมพ์ออกเก็บไว้ในรายงาน ถ้าเกิดยังไม่มีใครเห็นเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มีใครทราบว่ามันต้องมีอะไรผิดเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้ นะไม่ควร นะครับ ไม่ควรจะรู้ว่ามันผิดแล้วก็บอกเออชื่อผิดอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งแบบนี้ก็ไม่ควร นะครับ อย่างนี้ นะมาเติมไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเออ ว่ารีบๆแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเออได้รับหมายเลขเดือนที่ผิดอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะเพราะว่า สมมติว่าการรันอันนี้นะครับ ก็ถูกต้องนะครับเขาก็จะเขาก็จะขึ้นนะครับว่าได้เลขหมายเลขเดือนที่ผิดนะครับ แต่ มันไม่ใช่บทบาทของตัว month name ที่จะทำ นะครับ เพราะ month name เนี่ยถ้าผู้เรียกเนี่ยไม่ได้คิดที่จะให้โปรแกรมนี้แสดงอะไรทางจอภาพนะครับนะฮะ ก็ไม่น่าควรจะแสดงทางจอภาพนะเพราะ method นี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจอภาพ นะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ ถึงความผิดปกติเนี่ยเขาถึงไม่เขียนกันโดยการ กำหนดคืนค่าแปลกๆกลับไปให้ผู้เรียกนะครับ แล้วผู้เรียกเอาไปใช้ต่อ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผู้เรียกไม่ได้ตรวจสอบต่ออีกครั้งนะครับนะนำไปเก็บในฐานข้อมูลนี้ก็เสร็จเลยนี้ก็ผิดแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงใช้วิธีโยนสิ่งผิดปกตินะฮะโดยมักจะตรวจสอบกันเลยตรงนี้เลยนะครับ ตอนต้นก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับ อย่างเช่นอันนี้บอกว่าเออถ้ามันนะครับมันน้อยกว่าหนึ่งหรือมันมันมากกว่าสิบสองนะครับ เราจะโยนโยนก็ใช้ throw นะครับ สร้างสิ่งผิดปกติขึ้นมาหนึ่งก้อน นะ illegal ซึ่งมักจะสำหรับกรณีที่ parameter ผิดนะครับ หรือ argument ผิดแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็มักจะสร้างสิ่งปกติแบบนี้นะครับ สิ่งปกติมีหลายแบบนะครับเอ่อแล้วเราค่อยว่ากันต่อไปนะฮะ ก็มักจะเขียนอย่างนี้ครับนะคือ throw new illegal argument exception แล้วก็ตามด้วยเหตุผล นะ อ่าถ้าลองสั่งโปรแกรมที่ทำงานนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น กด เอฟ ห้า นะครับ ปึ๊บนะฮะก็จะโปรแกรมก็จะขึ้นแดงๆเนี่ยครับหมายความว่าโปรแกรมจะเจ๊ง นะทำงานผิดเลยนะครับ แล้วเขาจะโผล่มานะครับ เห็นว่า lang นะครับ illegal argument exception นี่คือประเภทที่ผิดพลาดนะครับ แล้วบอก m เท่ากับสิบเก้า นะเราเคยเจอสิ่งผิดปกติที่แสดงแบบนี้มาหลายครั้งนะครับแล้วทำให้เรารู้ว่าเอ้ยโปรแกรมเราผิดทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปหาจุดบกพร่องของโปรแกรมของเรานะและในที่สุดเราก็แก้โปรแกรมเราถูก ก็ทำนองเดียวกันถ้าเกิดมีใครมาเรียก month name ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็แจ้งแบบนี้ไปเราก็จะรู้ว่าเออความผิดปกตินี่ความผิดปกติมันเกิดขึ้นที่เราก็จริงแต่สาเหตุมันอยู่ที่คนอื่นที่เป็นคนมาเรียก นะครับ การทำงานของการ throw เนี่ยนะฮะพอเขาทำทัดนี้แล้วเนี่ยนะครับค้นพบว่าเงื่อนไขถูกต้องใช่ไหมครับแล้ว throw throw เสร็จแล้วเนี่ยนะครับการทำงานจะหลุดไปเลยนะครับจะไม่ลงมาทำต่อนะครับจะหลุดไปเลย นะแล้วขึ้นกับว่าผู้เรียกเนี่ยจะจัดการเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติหรือเปล่าก็จะมีวิธีจัดการอะไรของเขานะครับถ้าเขาอยากจะทำนะซึ่งจะอย่างที่ บอกตอนแรกนะครับก็จะไปว่ากันที่บทที่สิบนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ นะเพราะฉะนั้นสมมติอ่ะสมมตินะครับ มีใครเรียก method A อ่ะสมมติมีการเรียก method A นะนะครับอ่ะผมเขียนเป็นทอดๆนะฮะเขียน method A นะครับแบบนี้ นะแล้วเราก็มี method A อยู่นี่ นะครับ method A ไปเรียก method B นะครับอย่างนี้นะครับ public static ต่อ นะ void b นะครับแล้วเกิด b มีการอยากจะ print month name แล้วส่งสิบเก้าไป นะครับแบบนี้นะ นะครับอ้าวการทำงานนะลองทำงานทีละคำสั่งนะครับ อ่าก็จะเริ่มที่ method main ก่อนใช่ไหมครับลงมานี่นะครับเรา step into เข้าไปปึ๊บก็จะมาที่ b b step into อีกปึ๊บนะก็มาที่ข้างใน b ข้างใน b step into ตรงนี้ก็จะเข้ามาที่ month name นะครับปึ๊บลงมาข้างล่างเห็นไหมฮะ เฮ้ยผิด throw นะครับ ปึ๊บผับเจ๊งเลยเห็นไหมครับเปิดไม่มีการจัดการนะฮะมันก็เลย โยนออกมานะครับโยนแล้วก็จะกลับขึ้นไปดูนะครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรจัดการไม่มีอะไรจัดการนะครับ ก็จะกลับคืนสู่ ตัวระบบ Java นะครับ Java Virtual Machine นะครับที่เป็นคนทำงานทั้งหมดเนี่ยพอรู้ว่าเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับก็จบการทำงานนะแล้วก็แสดงที่ทางจอภาพ นะ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับในการตรวจสอบ parameter นะเพื่อให้ แจ้ง ให้กับระบบรีบๆทราบว่าเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็หวังว่าสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเกิดระหว่างการพัฒนาโปรแกรมนะครับนักเขียนโปรแกรมจะได้แก้ไข ไม่ให้มันผิด อ่าแล้วกลับมาที่ method into text ของเราเนี่ยนะครับ into text ที่เขียนไปเนี่ยนะความจริงเนี่ยเราต้องตรวจเราไม่ไม่นอกจากจะไม่จะต้องตรวจตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้นะครับว่า i นะ i ควรจะมากถ้า i น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมหรือนะครับ i มากกว่าสิบล้านใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเท่ากับด้วยนะครับ อย่างนี้ นะก็ควรจะโยนสิ่งผิดปกติไปนะครับ throw new illegal นะครับ argument นะ exception นะครับ แล้วก็เขียนไปครับนะบอกเหตุผลไปหน่อยนึงนะครับเขาจะได้ทราบ เขาหมายความว่านักเขียนโปรแกรมทั่วไปนะครับก็นี่ก็เสร็จแล้วหนึ่ง method นะนี่ควรจะแจ้งก่อนนะครับ เพราะเราบอกแล้วว่าเราทำงานได้เฉพาะศูนย์ถึงเก้าล้านกว่าๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เราก็ควรจะบอกนะครับ ว่าเฮ้ยถ้า digit เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่าศูนย์นะฮะหรือว่า digit เนี่ยมันมากกว่าเก้าอันนี้เราก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกันนะครับขอก๊อปจากข้างบนลงมาเนาะ นะก็เราก็ยอมรับไม่ได้ไม่ไม่ใช่มาคืนเออเนี่ยฮะ question mark สามตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยถูกแล้วครับนะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะไม่ควรจะทำแบบนี้นะนะครับ แล้วก็ควรจะลบนี้ทิ้งไป นะครับ อ่า นะแล้วเราก็แจ้งไปเลยนะครับว่า a digit ที่เราได้รับเนี่ยนะครับ มันมีค่าเป็นอย่างเงี้ยมันผิดอ่ะมันเป็นลบเจ็ดลบเก้ายี่สิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปนะเกิดมีใครส่งข้อมูลอะไรผิดๆมานะครับ รวมทั้งกรณีที่เราแปลงจากเลขหลักนะครับ ไปเป็น ข้อความนะครับ ในที่นี้เนี่ยเนื่องจากภาษาไทยมันก็มีอยู่แค่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับยกเว้นว่าเราจะเติมพวกอสงไขยอะไรเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เราไม่รองรับนะเราก็ต้อง กำหนดเอาไว้เหมือนกันนะครับ ว่า post นะครับน้อยกว่าศูนย์นี่ไม่รู้จักนะครับ post นะครับมากกว่าหกเราก็ไม่รู้จัก นะเพราะเรารู้จักแค่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเท่านั้นเองนะครับในที่นี้เราก็ต้องเตือนลงไปอย่างนี้เหมือนกัน นะ post นะครับ นะแล้วก็ post นะ แล้วถ้าเกิดจะมีใครมาเรียก post post to text เนี่ยนะครับ เราเรียกผิดก็ ก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับถ้าตรงนี้เราก็ลบทิ้งไปไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วครับ เพราะมันอยู่นอกช่วงมันก็จะเเกิด exception นะครับ เกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นมานะ อ่ะเนี่ยในกรณีเช่นนี้นะครับ เราเรียก in int to text นะครับ ส่งลบหนึ่งไปเนี่ยนี่ก็จะผิดแน่นอนนะครับ run นะครับ ก็จะเกิดขึ้นมานะครับว่าเกิด illegal exception เนี่ยนะครับ i เท่ากับเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ตรงนี้ครับนะเขียนเอาไว้แล้วเห็นไหม i เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ ผู้เอ่อเรียกใช้บริการเราพอเห็นงี้ปั๊บก็จะเฮ้ยมันมีอะไรผิดเนี่ยทำไมถึงลบหนึ่งถึงผิดล่ะนะครับเขาอ๋อลืมไปนะครับ ว่าเขารับได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะเขาก็ต้องจัดการหรืออะไรก็ว่าไป